ฮัลโหลสวัสดีค่ะจะมารีวิวเกม Dance Now เนาะอืม Dance Now Dance Now เย้ เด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  เดเดเด เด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  ไอเวอาร์เดมาแล้วเอา ไม่ เอ้าอะไรอ่ะ ก็อย่าไปสนใจมีเสียงรบกวนนิดเดียวเนาะ เดี๋ยวเราทำไปนะเราขอเดิน เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะคะอันนี้คือตัวเราอืมมันไม่สวย นี่นะคะก็แนะนำ ก็จะมีรางวัลของขวัญออนไลน์ แล้วก็ กิจกรรมมีอะไรบ้าง ไม่มี นี่ ไปที่อธิษฐานดีกว่า เอามาทำไม นี่ จะให้ดูเส้นทางแห่งดาราดารา อย่าไปดูเพชรนะปิดเพชรไว้ นี่นะคะเราก็ได้ไปเยอะแล้ว นี่นะคะ เย้เย้ ทีมแดนก็อยู่นี่เอ้ย ทีมแดนก็อยู่นี่เนาะ ก็จะมีหัวหน้าห้องก็คือที่ราหิมะ ภาคเหนือเราอยู่ภาคเราอยู่เราอยู่กลาง เลเวลเก้าสโลแกนเดือผู้ชายที่เจ้าชู้คือผู้หญิงที่รู้ทัน โอ้แสดงว่าเขาคงจะ เออ แบบ นะ นี่ค่ะ ดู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 คือตัวเขา สวยปะ ดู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 เราไปดูทั่วโลกของเขา โปรโมท ดูดิ อู้ อุ้ย อุ้ย นี่นะคะ คนนี้นะคะ ช่างเขาเราไปก่อนดีกว่า จุ๊บ ฮิเอาวิชี ดีนะใครไปเล่นก็สามารถมา ส่งได้ นี่เลย โฮลี่เอาพี่โฮลี่เชิญแล้วค่ะ นี่นะคะพี่ส้มนะคะ พี่โอลี่หรือพี่โฮลี่ไม่รู้ พี่ส้มเชิญเราแล้วค่ะ เฮ้ยพี่โฮลี่เป็นวีหนึ่งเหรอ อุ้ย เดี๋ยวถักไป แล้ว พี่เติมเงินแล้วเออ เอา พี่โฮลี่ เริ่ม โฮลี่หายไปแล้ว จึ๊ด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  จึ๊ด แกจะคิดถึงออกพี่โฮลี่ <coughs> พี่พี่ของเรา <coughs> ไม่ใช่พี่เทสหรอกพี่ในเกม ถามเขาว่าพี่เติมเงินเท่าไหร่ เฮ้ยไม่ใช่ โอเคแล้วไปกันต่อนะคะ
We jumped, never asking why. We kissed, I fell under your spell of love. No one could deny. Don't you ever say I
โอ้ พี่ออกไปอ่ะ
will always want you. I can live a lie running for my life. I will always want you.
โอ้เด็กใหม่เริ่มดิ
I came in like a
เออห้องไหนไม่เล่น อ๋อ <coughs> ออกดิฮะ อ๋อห้องนั้นไม่เล่นนะคะ ก็ออกไปห้องอื่นกัน ก็เรามาสร้างห้องกันดีกว่าค่ะ โอเค สิบหก พี่เหมือนจะสร้างไปแล้วนะสิพี่ฮอลลี่ชวน ใช่ เริ่ม โอเคกำลังจะเข้า บางคลิปที่เรายังไม่ลงอะเพราะว่าไม่เอาลบอะเออ เดี๋ยวค่ะเราขอไปนี้ โอเค <coughs> อาพี่โอลีไปแล้ว <coughs> พี่โอลี่เอาดีดี <coughs> โอเค นี่ โอเคเริ่ม อาจจะเล่นแล้วกับพี่โฮลี่ พี่โฮลี่เก่งมาก พี่โฮลี่โคตรเก่งเลยค่ะ เก่ง เก่งมาก <coughs> นี่เพลงนี้นะ ที่เราเอา
네가 와 추억의 은하수를 지나 잊었던 사랑이 떠올라
โอ้เก่งนะเนี่ย
외쳐본
เฮ้ยฉายา
사랑
ตั้งฉายาก็ได้แต่ว่าไม่เป็นแดนเป็นที่หนึ่ง
내 머리 위에 쏟아진다. 외롭도 내게 말해준다. 나를 두고 날아올라. Shooting star 어둠 밤하늘 보 며 두 손 모아 빌었던 작은 소원 하나 언젠가 저 별을 만나고 싶다고 한눈에 나 알아봤죠.
อือหือ นี่
잊고 지냈던
มันก็คือแบบว่า
있 던 너의 밝 은 빛이
ที่อยากได้ชุดนี้มากเลยอะ อยาก
환 히 밝 혀 주어 갈 수 있었죠.
ได้ผม
끌리는 너에게로. 네가 와
โอ้ ฉายาปะเนี่ย
내 머리 위에 쏟아진다. 외롭도 내게 말해준다.
นี่
나를 두고 날아올라.
ลงไป ครั้งหลังอาจจะ เติมเงินนะคะ งูเก่งเนี่ย เออคอมโบได้แค่เก้าสาม ก็ถือว่าได้เอกก็ดีค่ะ ชิตาคิ เย่เย่ เย่ เย่ เย่เย่เย่ ดูดู เล่นอีกเพลงหนึ่งเราจะไปแล้ว เอาชี ไป และอีกเพลงเราจะออกจากห้องเราจะเลิกเล่นแนนาวนะครับอืม เราก็เล่น Perfect Dance นะแต่ Perfect Dance เรามัน มันรีรูปไปหมดเลยอะ รีวิวตั้งเยอะเออรีวิวตั้งเยอะอะ แล้วเราก็ต้องไปเล่นแนนาวให้เพื่อนอีกอืมเจริญ เพลงนี้เราก็ชอบนะใครชอบคอมเมนต์ ใครชอบคอมเมนต์นะคะ เร็วๆสิ นะ อันนี้ละ ฝึกเนี่ยเราก็ดีแต่ว่า ไม่นี่ เราไม่ได้ตัวถาวรไว้มันแพง สวยหัว หัวใสๆ โอ้เก่งวะ ก็เข้ามันกดไม่ทันนะคะ เย้ ไม่เป็นไร ก็ยังดี ก็ยังดีกว่าไม่ชนะเนาะไอ้ยก็ยังดีกว่า ถึงไอ้พวกไม่ได้ ไปเถอะค่ะบ๊ายบาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ ที่เป็นกำลังใจจากคลิปนี้ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ แล้วก็ฝาก ฝากถ้าชอบคลิปนี้มากมากๆฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย เย้ เดี๋ยว บ๊ายบายนะคะ เย้ let's go บ๊ายบาย